สวัสดีค่ะนักเรียนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 8 ที่เราพบกันนะคะ คุณครูยังคงใช้หนังสือเรื่องของหน้าที่พลเมืองเล่มเดิมนะคะค่ะ เปิดไปที่หน้า 90 ค่ะ บทบาทขององค์การระหว่างประเทศในเวทีโลกที่มีผลต่อประเทศไทย ประเทศไทยได้เข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ และให้ความร่วมมือกับนานาประเทศ ในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน โดยให้การรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะคะ นอกจากนี้ประเทศไทยยังดำเนินมาตรการอื่นๆ เพื่อส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนภายในประเทศไทยค่ะ องค์การด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่เข้ามามีผลต่อประเทศไทยในปัจจุบันเช่น คณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ อันนี้เป็นองค์กรที่ประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวน 54 ประเทศ แบ่งสรรตามที่ตั้งตามภูมิศาสตร์นะคะ โดยมีอำนาจหน้าที่ที่สำคัญเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนตัวอย่างเช่น ให้คำแนะนำต่อสมัชชาสหประชาชาตินะคะ ขีดเส้นใต้คำว่าสมัชชาไว้ก่อนนะคะ ต่อมาในหน้า 91 ค่ะ จากการที่เราเข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ มีผลทำให้ไทยต้องปฏิบัติตามคำแนะนำต่างๆ ของคณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาตินะคะค่ะ 2. คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ โดยคณะมนตรีอันนี้นะคะจะประกอบด้วยสมาชิกแห่งสหประชาชาติจำนวน 47 ประเทศ สำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ หน้าที่ของคณะมนตรีเนี่ยนะคะคณะนี้คือ ได้ทำงานกับประเทศไทย มีการร่วมกันส่งเสริมความรู้ที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในประเทศ ให้เป็นที่แพร่หลายมากขึ้น และเพื่อให้ประชาชนมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะเปิดหนังสือตามคุณครูทันนะคะค่ะ ถ้าไม่ทันเราเริ่มที่หน้า 92 พร้อมกันค่ะ หัวข้อที่บอกว่าองค์การแรงงานระหว่างประเทศค่ะ โดยแนวคิดในการก่อตั้งองค์การแรงงานระหว่างประเทศนะคะ ได้เกิดขึ้นมาในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งมีสภาพการทำงานต่างๆ ที่ไม่เหมาะสม เกิดการต่อสู้เรียกร้องนะในเรื่องจากพวกแรงงานอุตสาหกรรม เพื่อให้มีหลักประกันการคุ้มครองแรงงานค่ะ หน้า 93 นะคะ ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกองค์การแรงงานระหว่างประเทศ นะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำหน้าที่ดูแลในเรื่องของให้ความรู้ในเรื่องของการจ้างงานผู้พิการ การขจัดปัญหาการใช้แรงงานเด็ก การค้าหญิงนะ แล้วก็เด็กต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาในหน้า 94 ค่ะ องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติค่ะ จัดตั้งขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลงนะคะ ภายใต้ชื่อว่ากองทุนสงเคราะห์เด็กฉุกเฉิน สากลแห่งสหประชาชาติ ในพุทธศักราช 2489 จึงมีการเปลี่ยนชื่อเป็นองค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความร่วมมือกับประเทศกำลังพัฒนา ในความพยายามที่จะปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของประชากรวัยเด็ก และเตรียมการให้เด็กได้เติบโตเป็นผู้เสริมสร้างความก้าวหน้าของสังคมค่ะ นะคะในหน้า 95 ค่ะ องค์การนิรโทษกรรมสากล อันนี้เป็นองค์การเอกชนที่ตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ในการค้นหาดำเนินการป้องกันและยุติการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยแสวงหากระบวนการยุติธรรมสำหรับผู้ที่ถูกละเมิดสิทธินะคะรณรงค์เรียกร้องความเห็นจากประชาชน เพื่อกดดันให้ทั้งบุคคลก็ดี องค์กรที่เกี่ยวข้องก็ดี ให้ความสนใจในเรื่องสิทธิมนุษยชนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ พันธมิตรทั่วโลกต้านการค้าหญิง อันนี้เป็นองค์การที่ตั้งขึ้นในการประชุมเชิงปฏิบัติการนานาชาติในเรื่องการย้ายถิ่นฐาน แล้วก็การค้าหญิง ซึ่งเราทำขึ้นในส่วนนี้เราทำขึ้นมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ในช่วงปีพุทธศักราช 2537 นะคะ สำหรับการดำเนินงานในประเทศไทยของพันธมิตรทั่วโลกต้านการค้าหญิงนะคะ ได้ส่งเสริมในเรื่องสิทธิมนุษยชน เช่นดำเนินการวิจัยและอบรมเกี่ยวกับการค้าหญิง และสิทธิมนุษยชนของผู้หญิง โดยเฉพาะสิทธิมนุษยชนแรงงาน ของการย้ายถิ่น แนวทางการดำเนินการแก้ปัญหาการค้าหญิงอย่างมีประสิทธิภาพนะคะสำหรับต้นชั่วโมงมาถึงณตอนนี้นะคะ คุณครูพูดมาในเรื่องของบทบาทองค์กรที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราพบกันใหม่นะคะ เท่านี้ก็สวัสดีค่ะ